ข้อที่ สี่สิบเอ็ด กันเลยนะคะ ข้อที่ สี่สิบเอ็ด ข้อถามว่า ข้อใดใช้ภาษาเหมาะสมกับการเขียนรายงานเชิงวิชาการ ใช้ภาษาเหมาะสมกับการเขียนรายงานเชิงวิชาการนะคะ อันแรกเลยใช้ข้อแรกเขาบอก งาขี้ม่อนหรืองาม้อนนิยมทานกันในแถบเอเชียมานานมากแล้ว วันนี้ใช้ภาษาได้เหมาะสมไหมคะสำหรับการเขียนรายงานในเชิงวิชาการ ซึ่งมันจะต้องใช้ภาษาอะไรคะ ระดับทางการใช่ไหมคะ แล้วข้อนี้เหมาะสมหรือยังเอ่ย ข้อนี้ก็คือยังไม่เหมาะสมใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำนี้นะคะมากแล้ว อันนี้ไม่ต้องเอามาก็ได้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตัดออกไปได้เลยเนาะ อันนี้ก็ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง เขาบอกว่าทางตอนเหนือของไทยก็มีการปลูกงาขี้ม่อนกันอย่างแพร่หลาย ทางตอนเหนือของไทยก็มีการปลูกยาขี้ม่อนงาขี้ม่อนกันอย่างแพร่หลาย อันนี้เหมาะสมหรือยัง ก็ยังเช่นเดียวกันนะคะ ก็ยังไม่เหมาะสมเพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่าทางตอนเหนือนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ใช่ภาษาที่แบบเป็นภาษาระดับทางการนะคะ ควรเป็นเป็นแบบภาคเหนือของไทยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ อันที่สามเขาบอกว่าสารสกัดจากเมล็ดงาม้อนมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย อันนี้มีตรงไหนที่อ่านเลยแล้วมันตังหงิดตังหงิดหรือว่าทำแมงทำแมงไหมคะ ก็ไม่มีใช่ไหมคะ เพราะเขาก็พูดว่าสารสกัดจากงาม้อนมีกรดไขมันโอเมก้าสาม ซึ่งจำเป็นต่อร่างกาย ก็ปกติดีนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ เอาไว้ก่อนเนาะ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าสารเซซามอลในงาม้อนช่วยป้องกันมะเร็ง แถมยังช่วยให้แก่ช้าอีกด้วย สารเซซามอลในงาม้อนช่วยป้องกันมะเร็ง แถมยังช่วยให้แก่ช้าอีกด้วย อันนี้ใช้ภาษาได้เหมาะสมกับการเขียนเรียงค่ะ ก็ยังใช่ไหมคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคำว่า แก่ช้านั่นเองนะคะ การคำว่าแก่ช้าเนี่ยมันไม่ใช่ภาษาทางการใช่ไหมคะ ควรเป็นการแบบว่าชะลอวัยใช่ไหมคะ ชะลอเออนิดนึงนะคะ อันนี้ก็ตัดทิ้งไป ต่อมา อันที่ห้า งาขี้ม่อนเต็มไปด้วยฟอสฟอรัสและแคลเซียมซึ่งมากกว่าพืชผักทั่วไปอยู่หลายเท่าตัว เต็มไปด้วยใช่ไหมคะคำนี้ อ่า สำหรับอันนี้ก็คือเต็มไปด้วยใช่ไหมคะ ที่มัน ไม่น่าจะโอเคนะคะ ก็คืองาขี้ม่อนเต็มไปด้วย มันไม่ใช่แล้วนะคะ ไม่ใช่ภาษาทางการ เพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อไหนคะ ข้อที่ สามนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ สี่สิบสอง นะคะ เขาถามว่าประกาศในข้อใดมีข้อมูลชัดเจนที่สุด ประกาศในข้อใดมีข้อมูลชัดเจนที่สุดนะคะ ชัดเจนที่สุดก็หมายความว่าไง ชัดเจนก็คือชัดเจนนั่นแหละนะคะ ก็คือแบบไม่ก้ำก้ำกึ่งกึ่งว่าแบบจะไปสมมุติเขาบอกว่าเราจะไปเที่ยวเชียงใหม่กันนะ แต่ว่าเขาไม่บอกว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนบ้าง อันนี้ก็คือกว้างเกินไปนะคะ ไม่บอกชัดเจนนั่นเอง หรือว่าแบบไปเที่ยวทะเลกัน แต่ไม่บอกว่าหาดไหนชายหาดไหนจังหวัดไหนนะคะ ต่อเราก็ไปดูช้อยกันเลยนะคะ ช้อยข้อแรกเขาบอกว่า ขายรีสอร์ทห้าไร่ทำเลดีจังหวัดเชียงใหม่เจ้าของขายเองโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นะคะ อันนี้คิดว่าทุกคนคิดว่ามันชัดเจนหรือยังคะก็พอจะชัดเจนใช่ไหมคะเขาแบบเอ๊ะนี่มีเบอร์โทรชัดเจนไหมไม่ชัดเจนพอนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาบอกแค่ว่า ขายรีสอร์ทห้าไร่ใช่ไหมทำเลดีทำเลดีแล้วไงจังหวัดเชียงใหม่อ้าวรู้แค่ว่าอยู่จังหวัดเชียงใหม่แล้วอำเภออะไรตำบลอะไรอยู่บริเวณไหนอันนี้เขาไม่บอกนะคะเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ชัดเจนพอ ต่อมาอันที่สองนะคะขายด่วนบ้านสองชั้นสามสิบตารางวาแขวงประเวศกทมกรุงเทพมหานครสนใจติดต่อศูนย์ สอง สอง หก สอง สอง แปด ศูนย์ ห้าอ่าอันนี้นะคะทุกคนคิดว่าชัดเจนหรือยังเอ้ยเขาระบุมานี่ว่าแขวงแขวงประเวศเขตกทมเอ้ยแขวงประเวศแล้วก็จังหวัดกรุงเทพมหานคร คิดว่าชัดเจนไหมก็ยังไม่ชัดเจนพอนะคะเพราะว่าแขวงประเวศเนี่ยก็คือไม่ได้มีแค่ที่เดียวใช่ไหมที่จะมีแบบบ้านสองชั้นสามสิบตารางวานะคะ ต่อมานะคะข้อที่สาม เขาบอกว่าขายที่ดินแปลงใหญ่ใกล้วัดมณีเทพอำเภอบางใหญ่ราคา สี่จุดห้า ล้านบาทโทร ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ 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 ขายที่ดินแปลงใหญ่ก็พอรู้ละใกล้วัดมณีเทพเอ๊ะแอบชัดเจนอำเภอบางใหญ่อำเภอบางใหญ่แล้วไงต่อราคาแล้วก็มาเบอร์โทรแล้วจังหวัดเขาหายไปไหน เราไม่รู้ใช่ไหมคะว่าอำเภอบางใหญ่อยู่ไหนคือแบบบางคนที่ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลยนะคะว่าอำเภอบางใหญ่มันอยู่จังหวัดไหนเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ชัดเจนพอนะคะ ต่อมาอันที่สี่นะคะขายกิจการคลินิกทันตกรรมพร้อมอุปกรณ์อาคารสองคูหาถนนสุขุมวิทหนึ่งร้อยเอ็ดราคาดีติดต่อศูนย์ เก้า เก้า สาม หก หนึ่ง สาม สอง สอง แปด อันนี้ชัดเจนไหมคะมี มีไหมบอกว่าประกาศขายอะไรบอกใช่ไหมคะบอกว่าขายคลินิกขายกิจการคลินิกทันตกรรมพร้อมอุปกรณ์ด้วยนะคะเป็นลักษณะของอาคารสองคูหาอยู่ในบริเวณถนนสุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งร้อยเอ็ดนะคะทุกคนคิดว่าอันนี้มันชัดเจนพอไหมคะก็อันนี้นะคะสำหรับอันนี้ก็ชัดเจนพอนะคะถึงเขาจะบอกมาแค่ถนนแต่ว่าแบบถนนสุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งก็คือหนึ่งร้อยเอ็ดเนี่ยมันก็มีแค่ที่เดียวใช่ไหมคะแล้วนี่ก็แบบ ให้เบอร์โทรมาด้วยอันนี้ก็ชัดเจนพอนะคะ ก็ มาร์กไว้ก่อนนะคะ ต่อมาอันที่ห้าเขาบอกว่าเซ้งอาคารพักอาศัยจำนวนหกสิบห้องพร้อมห้องจัดงานเลี้ยงเขตมีนบุรีสัญญาสิบห้าปีราคากันเองติดต่อศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้นะคะทุกคนคิดว่าชัดเจนหรือยัง ยังนะคะเพราะว่าขนาดแขวงประเวศมาเรายังไม่ชัดเจนเลยแล้วนี่มาแค่เขตมีนบุรีแล้วอยู่แขวงไหนล่ะคุณพี่อันนี้ก็ไม่ได้นะคะตัดทิ้งไปเพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็ตอบ ข้อที่สี่นั่นเองนะคะที่บอกว่าขายกิจการคลินิกทันตกรรมพร้อมอุปกรณ์อาคารสองคูหาถนนสุขุมวิทหนึ่งศูนย์หนึ่งราคาดีติดต่อศูนย์ เก้า เก้า สาม หก หนึ่ง สาม สอง สอง แปดนั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ สี่สิบสาม เขาถามว่าข้อความต่อไปนี้ผู้พูดมีเจตนาตรงกับข้อใด ข้อความที่เขาให้มานะคะ นั่นก็คือ หัวหน้าแผนกพูดกับลูกน้องว่า บนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคความพยายามเป็นเสมือนพาหนะนำเธอไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จ สิ่งนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางของเธอ เธอจึงควรทำความสนิทสนมกับมิตรภาพนี้ไว้ เขาก็ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมาเนี่ย หัวหน้าเนี่ยนะคะ ซึ่งเป็นผู้พูดเนี่ย เขามีเจตเจตนากับลูกน้องว่ายังไงนะคะ ก็คือเขาต้องการพูดแบบในเชิงอะไรกับลูกน้องนะคะ ที่เขาพูดแบบนั้นออกไปเนาะหนึ่งสั่งนะคะ สั่ง สั่งอันนี้จากที่เราอ่านมามันเป็นเหมือนการสั่งไหมคะ ถ้าเป็นการสั่งก็ควรจะแบบว่า แบบ เราอ่านแล้วมันจะรู้สึกอารมณ์ของเขาเลยใช่ไหมคือเราจะสามารถคิดได้เอง อันนี้คือการสั่งแน่ๆแต่ว่าอันนี้พอเราอ่านไปแล้วเรามีความรู้สึกไหมคะว่ามันเป็นการสั่งก็ไม่ใช่ไหมคะ ถ้าสั่งก็จะแบบเธอทำนู่นทำนี่ให้หน่อยอะไรอย่างนี้นะคะ อันที่สองตำหนิ ตำหนิ อันนี้เป็นแบบว่า เป็นเจตนาของเขาไหมคะ ที่เขาจะแบบพูดพูดไปเนี่ยทั้งหมดเนี่ยคือการตำหนิลูกน้องของเขา ก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่เลยเนาะ อ่า เอามานะคะ อันที่สามแนะนำ อันที่สามแนะนำทุกคนคิดว่าอันนี้มีเจตนาตรงกับเขาไหมคะ ก็ใกล้เคียงใช่ไหมคะ อาจจะก็ได้เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร เพราะว่าโฟกัสได้ที่บรรทัดสุดท้ายนะคะ ที่เขาบอกว่า เธอจึงควรทำความสนิทสนมกับมิตรภาพนี้ไว้คำว่าควรนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น จุดสำคัญในการสังเกตเลยนะคะ ว่านั่นคือการแนะนำนะคะ ต่อมานะคะ อันที่สี่ตักเตือน ตักเตือนก็คือแบบอารมณ์ก็จะออกประมาณว่าอย่าทำแบบนี้อีกนะ ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้ก็แบบเขาพูดร่ายยาวมาเลยว่าแบบบนเส้นทางที่เต็มไปด้วยอุปสรรคความพยายามเสมือนเครื่องพาหนะอ่ะเสมือนพาหนะนำเธอไปสู่ประตูแห่งความสำเร็จสิ่งนี้จะเป็นเพื่อนร่วมทางของเธอเธอจึงควรทำความสนิทสนมกับมิตรภาพนี้ไว้นะคะ ก็ยังไม่ใช่การตักเตือนใช่ไหมคะ ต่อมานะคะ อันที่ห้าบอกกล่าว บอกกล่าว อาจจะแบบว่า เออ อารมณ์เหมือนบอกกล่าวหรือเปล่าที่เราลังเลกับคำว่าแนะนำแต่ความจริงก็คือไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังมีจุดสังเกตอยู่ว่าเขามีคำว่าควร ซึ่งคำว่าควรเป็นเจตนาที่แบบว่าใช้ในการแนะนำนั่นเองนะคะ แบบควรทำอย่างนั้นควรทำอย่างนี้ you should that you should แบบแบบนี้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่ สี่สิบสี่ เขาถามว่าข้อใดไม่เหมาะที่จะเป็นคำพูดของสมศรีในสถานการณ์ต่อไปนี้ เขามีสองคนนะคะ ก็คือสมชายกับสมศรีนั่นเอง ซึ่งสมชายนะคะก็พูดว่าเรื่องทำความสะอาดบริเวณรอบๆ เราแบ่งงานกันโดยละเอียดแล้ว เหลือแต่เรื่องทำอาหารเอายังไงดี แล้วเขาก็ถามว่าสมศรีเนี่ยเขาควรจะพูดยังไงถึงจะเหมาะสมที่สุดนะคะ เอ้ยเขาถามเขาถามว่าสมศรีไม่ควรพูดยังไงนะคะ อันไหนที่แบบว่ามันไม่เหมาะ มันไม่เหมาะกับสถานการณ์ที่เขาพูดมาทั้งหมดก็คือแบบเขาแบ่งคนทำความสะอาดบริเวณรอบๆแล้วแต่ว่าเขาหาคนทำอาหารใช่ไหมคะ เขาเลยถามว่าเอาไงดีอะสมศรีนะคะ ก็ควรจะพูดว่าอ่ะหนึ่งเลย ไม่ควรนะคะ ไม่ควรจะพูดว่าอะไร หนึ่ง เขาบอกว่าสมศรีเนี่ยไม่ควรที่จะพูดว่าฉันจะเป็นคนทำอาหารเองจะได้อร่อยหน่อย พวกคุณทำความสะอาดแล้วรอกินกันเถอะ อันนี้ เหมาะสมไหมคะ ก็ เหมาะอยู่ใช่ไหมคะ เหมาะเพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบเออเดี๋ยวทำอาหารเองก็ได้จะได้อร่อยหน่อย ทุกคนอาจจะตังหงิดคำว่าจะได้อร่อยหน่อยไม่เป็นไรนะคะ อย่าไปซีเรียส แล้วเขาบอกอีกว่าพวกคุณทำความสะอาดแล้วรอกินกันเถอะ อ่า ก็ดูเหมือนเป็นคนมีน้ำใจใช่ไหมคะ ที่แบบทำความสะอาดเสร็จแล้วค่อยรอกินนะ อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็พอตัดออกไปนะคะ เพราะว่าอันนี้ เหมาะสมนะคะ ต่อมาอันที่สอง เขาบอกว่าสมศรีเนี่ยจะพูดว่าเรื่องอาหารฉันจะดูแลให้ ฉันพอทำได้พวกคุณไปจัดการทำความสะอาดบริเวณก็แล้วกัน อ่า อันนี้เหมาะไหมคะ ก็ยังเหมาะอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยืนยันว่ายังเหมาะอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบคำพูดของสมศรีใช่ไหม ก็คือแบบ เออเดี๋ยวดูแลให้ ก็พอทำได้อยู่ พวกคุณไปทำความสะอาดบริเวณก็แล้วกันนะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ตัดทิ้งไปเลย ต่อมาอันที่สามนะคะ เขาบอกว่าสมศรีเนี่ยจะพูดว่า ฉันทำกับข้าวเองก็ได้นะ ฉันยังไม่มีอะไรทำ พวกคุณนะทำความสะอาดบริเวณกันหลายคนแล้ว อ่า อันนี้เหมาะไหมคะ อันนี้ก็ยังเหมาะอยู่เหมือนเดิมนะคะ เอ๊ะ หอหีบ อันนี้ก็ยังเหมาะอยู่นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาแบบสมศรีบอกว่าฉันทำกับข้าวเองก็ได้นะ เพราะว่าฉันยังไม่มีอะไรทำ เออ ก็แบบทำตัวให้มันเป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ ก็ดูเหมาะสม แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยทำความสะอาดกันหลายคนแล้ว เดี๋ยวทำเองนะคะ ก็เหมาะเนาะ อ่า ต่อมาที่สี่นะคะ ฉันทำกับข้าวไม่เก่ง อย่าให้ฉันทำตามลำพังเลย พวกคุณน่าจะแบ่งคนมาช่วยทางนี้บ้าง อ่า ฉันทำกับข้าวไม่เก่ง อย่าให้ฉันทำตามลำพังเลย พวกคุณน่าจะแบ่งคนมาช่วยทางนี้บ้าง อันนี้เหมาะสมไหม ก็ถือว่าเหมาะอยู่นะคะ เพราะว่าแบบอธิบายไปเลยว่าตัวเองเนี่ยทำกับข้าวไม่เก่งก็แบบ อย่าให้ทำตามลำพังเลย แบ่งคนมาช่วยบ้างก็ดีกว่าแบบทำกับข้าวไม่เป็น ไม่ทำอ่ะ แบบนี้นะคะ ก็ยังเหมาะอยู่เนาะ ก็ยังคิดที่จะทำอยู่ ต่อมานะคะ อันที่ห้าเขาบอกว่า อย่าบอกนะว่าจะเกณฑ์ให้ฉันทำอาหารคนเดียว พวกคุณสบายนี่แค่ทำความสะอาดบริเวณเดียวเดียวก็เสร็จ อันนี้นะคะ เอาตามหลักความเป็นจริงเลย คือที่ผ่านมามันเหมาะหมดแล้วอะ ก็เหลือแค่อันนี้ใช่ไหมที่มันไม่เหมาะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะตอบได้เลย แต่ว่าไปอ่านดีๆนะคะ อ่านให้เข้าใจก่อน เขาบอกว่าอะไรนะ อย่าบอกนะว่าจะเกณฑ์ให้ฉันทำอาหารคนเดียว พวกคุณสบายนี่แค่ทำความสะอาดบริเวณเดียวๆก็เสร็จ อันนี้เหมาะสมไหมคะ ไม่เหมาะสมเลย เพราะว่าอะไร เพราะแบบนี่เธอคือแบบ คนเขาทำความสะอาดบริเวณไง เธอก็แบบ ถ้าเธอแบบว่าไม่อยากทำคนเดียว เธอก็บอกเขาตามข้อสี่สิว่าแบบทำกับข้าวไม่เก่งเนี่ย อย่าให้ทำตามลำพังเลย แบ่งคนมาช่วยบ้าง อะไรอย่างนี้ ไม่ใช่แบบว่า อย่าบอกนะว่าจะไม่ให้ บ่นไปอะไรอย่างนี้ มันไม่เหมาะนะคะ เพราะฉะนั้นตอบได้เลยว่าคือข้อที่ห้านั่นเอง ต่อมานะคะ ข้อที่ สี่สิบห้า เขาถามว่าคำที่มีรูปวรรณยุกต์ในข้อใดใช้รูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันทุกคำ คำที่มีรูปวรรณยุกต์ในข้อใดใช้รูปวรรณยุกต์ตรงกับเสียงวรรณยุกต์ตรงกันทุกคำด้วยง่ายเลยนะคะก็คือแบบ คำที่มันมีรูปวรรณยุกต์อย่างเช่นคำว่าพี่เนี่ย เขาถามว่าใช้รูปวรรณยุกต์ก็คือรูปเอกแล้วตรงกับเสียงวรรณยุกต์ที่เขาใช้ไหมนะคะแล้วก็ไปเขียนแบบว่าไม่ต้องเขียนนะคะย้ำนะคะว่าคำที่มีรูปวรรณยุกต์ คำที่มีรูปวรรณยุกต์เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปนั่งไล่นับคำอื่นๆนะคะที่มันไม่มีเนาะ ไปดูแค่อันแรกเลยนะคะชูมือขึ้นมาห้านิ้วนะคะแทนลงไปนิ้วโป้งแทนสามัญนิ้วชี้แทนเอกนิ้วโทแทนเอ้ยนิ้วกลางแทนโทนิ้วนางแทนตรีและนิ้วก้อยแทนจัตวาไปเลยนะคะ ไปดูกันที่อันแรกเลยอันแรก เขาบอกว่าอันแรกเนี่ย ก็คือคำว่าพี่ใช่ไหมคะข้อแรกคำว่าพี่รูปวรรณยุกต์นะคะรูปวรรณยุกต์พี่ใช้ไม้เอกใช่ไหมคะพอ อี พี ไม้เอกพี่แต่ว่าเสียงวรรณยุกต์เนี่ยเขาใช้อะไรแล้วก็ลองพันนะคะนับนิ้วลงตามเลยนะคะหรือว่าอ่ะเอาเพื่อความง่ายๆนะคะทุกคนจะได้เห็นภาพไปด้วยเนาะ เรามาเขียนสามัญเอกโท ตรีและจัตวานะคะ ขออนุญาตแทนก่อนนะคะ อันนี้นะคะก็แทนไปแล้วว่าสามัญเอกโทตรีและจัตวาคำว่าพี่ล่ะมันคือเสียงอะไรมันใช้รูปเอกใช่ไหมแต่มันใช้เสียงอะไรนะก็ไปลองนะคะ พี่พี่พี่ พี่ มาลงตรงนี้ใช่ไหมคะถึงจะเป็นรูปเอกแต่เสียงวรรณยุกต์ก็คือเสียงโทนั่นเองนะคะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ตรงกันนะคะแต่เขาถามว่าตรงกันทุกคำในเมื่อเปิดมาพี่มันไม่ตรงแล้วทำไงคะอย่าเสียเวลาค่ะตัดทิ้งเลยนะคะง่ายๆเลยอ่า พอจะเข้าใจหรือยังคะพอจะเข้าใจแล้วไปต่อกันเลยนะคะอันที่สอง สะสะไม่มีรูปวรรณยุกต์ตัดทิ้งอันที่สามเออคำต่อมาก็คืออื้นใช่ไหมคะพยางค์ต่อมาอื้น อื้นเนี่ยเขาใช้รูปโทใช่ไหมแล้วเสียงล่ะก็ไปลองผันดูนะคะอื่นอื่นอื้นอ่าอื้นอื้นใช้โทออกเสียงโทอันนี้ผ่าน ให้ล่ะให้ ให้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 อ่าให้ก็เป็นโทใช้รูปโทไหมใช้นะคะอันนี้ก็ผ่านเช่นเดียวกัน แล้วถ้าไม่ล่ะไม่ใช้ไม้เอกใช่ไหมคะแล้วเสียงวรรณยุกต์ล่ะไม่ไม่ไม่อ่ะไม่ คำว่าไม่เป็นรูปเอกแต่ว่าใช้เสียงวรรณยุกต์เนี่ยคือเสียงโทใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปนะคะเพราะมันไม่ตรงเนาะต่อมานะคะอันที่สาม คำว่าค่ะนะคะค่ะก็ไปเรียงอ่ะไปผันกันเลยนะคะ ค่ะขา ขา ค่ะ ค่ะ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 มาตกที่ตรีนะคะแต่ว่ารูปวรรณยุกต์เขาคือโทเพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ตรงแล้วตัดทิ้งนะคะเอ ตัดทิ้งชุบชุบ ต่อมานะคะอันที่สี่ฉันฉันไม่มีตัดทิ้งไปต่อมาคำว่าพ้น พ้นเป็น วรรณยุกต์รูปเป็นรูปวรรณยุกต์โทใช่ไหมคะแล้วเสียงล่ะก็ไปผันนะคะพล พล พ้น พ้น พ้นนะคะมาตกที่เสียง ตรีนะคะมาตกที่เสียงตรีแอ มาตกที่เสียงตรีแต่อันนี้เป็นรูปโทเพราะฉะนั้นตัดทิ้งไปเลยนะคะเหลือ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 อยู่ข้อเดียวนะคะน้องคนสวยของเราเลขห้าจะถูกไหมไม่รู้ไปดูกันก่อนนะคะ พระก่อนอ่ะไม่มีตัดออกไปมีคำว่าเข่าใช่ไหมคะคำว่าเข่าใช้ใช้รูปเอกแล้วเสียงล่ะเข่าเข่าอ้าวผ่าน แล้วเศร้าล่ะเศร้าเสา เดี๋ยว อ่ะไม่ใช่นะคะคำว่าเศร้านะคะก็คือพันเป็นเศร้าเสา เสานะคะแล้วก็มาเศร้าเศร้าเสาอันนี้เศร้าตกที่โทแล้วรูปวรรณยุกต์คือโทไหมคือโทนะคะผ่านแล้วสร้อยล่ะขนาดสร้อยยังเป็นเศร้าแล้วใช้โทอันนี้สร้อยสอเสือเหมือนกันก็อาจจะเป็นโทนะคะแต่ลองไปผันก่อน สร้อยใส่สร้อยอ่าใช่ไหมคะใช่ผ่านแล้วก็มีห้อย ห้อยอันนี้ใช้รูปโทแล้วเสียงล่ะห้อยห้อยห้อยตรงไหมคะตรงนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้แล้วนะคะว่าอันไหนที่มันแบบว่าทั้งเสียงแล้วก็รูปวรรณยุกต์เนี่ยตรงกันทุกคำนั่นคือข้อที่ห้านั่นเองนะคะ ต่อมานะคะข้อที่สี่สิบหกก็ถามว่าคำในข้อใดใช้พยัญชนะสะกดตรงตามมาตราทุกตัวอ่าตัวสะกดทุกคำนะคะทุกคำก็คือแบบถ้าเป็นแม่กบก็ใช้กอไก่ใช่ไหมคะถ้าเป็นแม่กบก็ใช้บอใบไม้แม่กดก็ใช้ดอเด็กไปเลยนะคะ ทุกคำด้วยนะคะแต่ว่าถ้าแบบว่าถ้าหาแบบได้ครบนะคะก็คือดีมากแต่ว่าถ้ารีบนะคะทุกคนถ้าต้องการเพิ่มสปีดให้ตัวเองหาเจอแค่คำเดียวก็คือตัดออกเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะไปดูช้อยข้อแรกเป็นตัวอย่างนะคะเขาเขียนว่าคนยุคใหม่สมัยนี้รักสุขภาพกันมากขึ้นอันนี้เปิดมาเจอคำว่ายุคยุคเป็นแม่กกใช่ไหมคะแต่ว่าใช้คอควายเพราะฉะนั้นตัดทิ้งเลยค่ะถ้ามันถ้าจะให้มันเป็นคำตอบที่ถูกต้องควรเป็นกอไก่ใช่ไหมคะเพราะว่า ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะก็คือมันต้องเป็นมันจะออกเป็นแบบว่ายออุกอนะคะมันแต่อันนี้มันเป็นยออุคอใช่ไหมซึ่งมันไม่ตรงนะคะก็ตัดทิ้งไปเลย ต่อมานะคะที่สอง โดยการหันมาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง โดยการหันมาออกกำลังกายเพื่อเพิ่มความแข็งแรง อันนี้ มีอันไหนที่มันตรงไหมคะไม่ตรงใช่ไหมคะโดยเฉพาะคำว่า โดยเฉพาะทำไมล่ะก็คือคำว่าการนะคะการมันต้องเป็นกออานการใช่ไหมเพราะมันเป็นแม่กลนะคะกลก็คือนอหนูเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งนะคะแล้วก็อันที่สามเขาบอกว่าแต่ไม่ควรหักโหมเกินไปเพราะอาจทำให้บาดเจ็บได้ง่ายอ่าคำไหนคะที่มันทำให้ข้อนี้ดูแปลกๆคำว่าอาจนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นก็ตัดทิ้งไปเลยนะคะอาจอาจเป็นแม่กดใช่ไหมแม่กดคือดาเด็กนะคะต่อมาที่สี่เราต้องเรียนรู้ว่ากีฬาแต่ละประเภททำให้เกิดอันตรายต่ออวัยวะส่วนใด อันนี้ทุกคนคิดว่าคำไหนคะที่มันทำแมงทำแมงก็คือคำว่าประเภทใช่ไหมคะคำว่าเพศเพศเป็นแม่กดแต่ว่าทำไมไม่เป็นสะกดด้วยดอเด็กล่ะอ่ะก็ตัดทิ้งไปนะคะ ต่อมาข้อที่ห้าเพื่อจะได้หลีกเลี่ยงและป้องกันไม่ให้บาดเจ็บเพราะเล่นกีฬาอย่างหักโหมเกินไปอันนี้ตรงตามมาตราสะกดทุกคำไหมคะ ตรงนะคะก็ไปดูเลยเพื่ออันนี้ก็การจะได้อ่ะกอกามาเลยลีก็แม่กกเลี่ยงแม่กงและกอกาป้องกงกันกล ไม่ให้อันนี้ก็เป็นกอกาบาทก็กดเจ็บก็กบเพราะกอกาเล่นกลกีฬาก็กอกาใช่ไหมคะยางก็กง หักก็กกโหมก็ กลมเกินก็กลไปก็กอกาอ่ะตรงทุกคำเพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบได้เลยนะคะว่านั่นก็คือข้อที่ห้านั่นเองนะคะแต่ว่าข้อนี้ต้องดูดีๆนะคะไม่ใช่รีบแล้วก็พลาดนะ ต่อมานะคะข้อที่สี่สิบเจ็ดเขาถามว่าข้อความต่อไปนี้มีคำที่ใช้อักษรนำกี่แห่งโอ้โหทำง่ายมากๆเลยนะคะอักษรนำเนี่ยกี่แห่งด้วยกันนะคะก็ไปดูกันนะคะข้อความที่เขาให้มาแล้วเราก็ขีดไปด้วยเลยนะคะในตัวไปเลยนะคะรถไฟฟ้าใต้ดินสายแรกที่ลอดแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างวางคำที่หนึ่งอ่ะเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะจะได้มองเห็นชัดๆมองเห็นแล้วนะคะคำแรกคือคำว่าวางนั่นเองสถานีสนามชัยกับอิสรภาพสนามใช่ไหมคะน้ำออกเสียงเหมือนหอนำเนาะกับอิสรภาพแต่อันนี้จริงๆแล้วนะคะคำว่าอิสรภาพ มันอ่านแบบมีหอนำก็จริงนะคะแต่ว่ามันเป็นเพียงคำที่อ่านเลียนเสียงแบบหอนำนะคะไม่ใช่คำที่ใช้อักษรนำนะคะ ต่อมาก็ข้ามไปเปิดให้บริการอย่าง อย่างเป็นทางการในเดือนกันยายนขณะที่ขณะที่รถลอดใต้แม่น้ำผู้โดยสารจะรู้สึกเหมือน นั่งในรถไฟฟ้าใต้ดินปกติ อ่ะตรวจสอบอีกครั้ง มีกี่แห่งคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีห้าแห่งนะคะก็ตอบได้หรือยังคะตอบได้แล้วนะคะใช้ข้อไหนคะข้อที่สี่นะคะห้าแห่งนั่นเอง ต่อมานะคะข้อที่สี่สิบแปดเขาถามว่าข้อใดใช้คำลักษณะนามผิดข้อใดใช้คำลักษณะนามผิดนะคะอันที่หนึ่งนะคะก็คือพ่อซื้อหน้ากากแฟนซีมาให้ลูกชายสองชิ้น ลักษณะนามของหน้ากากแฟนซีหน้ากากแฟนซีคืออะไรก็คือหน้ากากอุลตร้าแมนทั้งหลายทั้งปวงนะคะเซเลอร์มูนโดเรมอนเอยนั่นแหละนะคะให้ลูกชายสองชิ้นซึ่งคำว่าชิ้นเนี่ยถูกไหมคะไม่ถูกนะคะเพราะว่าหน้ากากแฟนซีต้องใช้เป็นคำว่า อันนะคะเราหาเจอหรือยังหาเจอแล้วนะคะสามารถตอบได้เลยไหมได้ถ้ามั่นใจพอนะคะ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจมากกว่าเดิมเราก็ไปดูให้มันครบนะคะช้อยทั้งห้าเขาปริ้นมาให้ทั้งห้าแล้วก็ไปดูทั้งห้าให้มันคุ้มหน่อยเนาะอันที่สองนะคะเขาบอกว่า ช่างไม้เลื่อยเลื่อยไม้อัดไว้ห้าแผ่นสำหรับกั้นฝา ไม้สำหรับกั้นฟ้าก็จะเป็นแบบว่าลักษณะเป็นแผ่นใหญ่ๆใช่ไหมคะแล้วก็อัดไว้อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นแผ่นหรือว่าเป็นอะไรคะก็เป็นแผ่นใช่ไหมก็ถูกของเขาไหมถูกของเขาเพราะฉะนั้นตัดออกนะคะต่อมาอันที่สามแม่บอกให้ลูกเติมน้ำใส่เหยือกทุกใบให้เต็มใส่เหยือก เหยือกลักษณะนามของเขาคือใบซึ่งอันนี้ก็ใช้คำว่าใบตัดทิ้งถูกต้องแล้ว ต่อมาที่สี่นะคะตามริมถนนในหมู่บ้านมีศาลาที่พักหลายหลังมีศาลาที่พักศาลาที่พักมีลักษณะนามคือหลังถูกต้องไหมถูกต้องตัดทิ้งนะคะต่อมาอันที่ห้าครูเพลงใช้เวลาเดี๋ยวเดียวแต่งสักวาเสร็จหนึ่งบท ครูเพลงใช้เวลาแต่งสักวาสักวาคือกลอนแล้วกลอนเขาเรียกเป็นบทใช่ไหมคะลักษณะนามของเขาหนึ่งบทถูกไหมถูกตัดทิ้ง สรุปแล้วข้อไหนคะที่เขาใช้คำลักษณะนามผิดข้อที่หนึ่งนั่นเองนะคะที่บอกว่าพ่อซื้อหน้ากากแฟนซีมาให้ลูกชายสองชิ้นจริงๆแล้วมันต้องใช้คำว่าอันนะคะ ต่อมานะคะข้อที่สี่สิบเก้าข้อความต่อไปนี้ส่วนใดมีการสะกดถูกต้องทุกคำมีการสะกดถูกต้องทุกคำนะคะสะกดให้ถูกต้องก็คือให้เราหาคำผิดนะคะว่าอันไหนผิดเราจะได้ตัดทิ้งนะคะเข้าหาอันที่ถูกต้องเนาะอันที่หนึ่งเลยนะคะส่วนที่หนึ่งกฎหมายอนุรักษ์พลังงานที่ประกาศแล้วน่าจะมีผลเต็มที่อันนี้สะกดถูกต้องทุกคำไหมคะถูกต้องทุกคำเพราะฉะนั้นอันที่หนึ่งเรามาเขียนแยกไว้ต่างหากเนาะ หนึ่ง ถูกไหม สองถูกไหม ชึบ สามถูกไหม และสี่ถูกไหมอ่ะแอนอันหนึ่งก็คืออันที่ห้า ถูกไหม อันที่หนึ่งเราตรวจสอบดีแล้วนะคะกฎหมายถูกไหมถูกอนุรักษ์ถูกไหมพลังงานถูกไหมประกาศถูกไหมผลถูกไหมถูกหมดนะคะ หนึ่งถูกเพราะฉะนั้นก็ติ๊กไปก่อนเลยนะคะว่าอีเนี่ยถูกแน่ๆนะคะต่อมาอันที่สอง แต่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้องกับการวางกฎและระเบียบต่างๆแต่หน่วยงานถูกของรัฐรัฐถูกที่เกี่ยวข้องกับการวางกฎเอ๊ะกฎทำไมเป็นตอปะตักตอปะตักเพราะฉะนั้นไม่ถูกนะคะกฎจะใช้ดอชฎาเสมอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกฎอะไรก็ตามนะคะกฎคือดอชฎาตลอดนะจ๊ะไม่ใช่ยกเว้นปรากฏนะคะยกเว้นปรากฏที่จะเป็นตอปะตักเท่านั้นนะคะ ต่อมาอันที่สามที่จะใช้สนับสนุนและกำกับมาตรการประหยัดพลังงานมาตราการไม่มีในโลกนะคะมีแต่มาตรการ ต้องไม่มีสระอานะคะ ต่อมาอันที่สี่ ยังมีบุคลากรที่เข้าใจเทคนิคต่างๆของการประประหยัดพลังงานไม่เพียงพออันนี้ผิดคำว่าบุคลากรนะคะคอควายมีตัวเดียวพอเอามาทำไมควายสองตัวเยอะเกินไปไม่ไหวหรอก ตัดทิ้งไปนะคะ แล้วก็อันที่ห้า และมีประสิทธิภาพต่ำในการบริหารจัดการกองทุน อันนี้ถูกต้องทุกคำไหมคะ ถูกต้องทุกคำนะคะ เพราะฉะนั้นเราหาเจอแล้วว่าอันไหนคืออันที่ถูกต้องทุกคำก็คือส่วนที่หนึ่งและส่วนที่ห้านั่นเองนะคะ ซึ่งส่วนที่หนึ่งและส่วนที่ห้าคืออยู่ช้อยข้อที่เท่าไหร่นะ อันนี้หนึ่งและสองไม่ใช่สองและสามไม่ใช่สามและสี่ไม่ใช่สี่และห้าไม่ใช่ห้าและหนึ่งอ่ะห้าและหนึ่งกับหนึ่งและห้าเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันค่ะ ตอบไปเลยนะคะ ข้อที่ห้า ส่วนที่ห้าและส่วนที่หนึ่ง ต่อมานะคะ ข้อที่ห้าสิบ เขาถามว่าคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดใช้ผิดความหมาย ใช้ ผิดความหมายก็คือใช้ไม่ถูกความหมาย เออ ใช้ผิดความหมายนะคะ เราก็ไปดูอันแรก อันแรก อันแรก อันแรกก่อนเลยก็คือ เขาบอกว่าเชือกเส้นนี้เหนียวแน่นพอที่จะใช้ผูกกล่องพัสดุได้เป็นอย่างดี เขาขีดเส้นใต้คำว่าเหนียวแน่นใช่ไหมคะ ว่าแบบว่าใช้ถูกความหมายไหมกับการอธิบายว่าเชือกเส้นนี้มันเหนียวแน่น จริงๆแล้วสำหรับอันนี้นะคะ ใช้คำว่าเหนียวพอนะคะ เพราะว่าคำว่าแน่นมันไม่แบบ มันไม่ถูกความหมายกับการใช้สำหรับเชือกนะคะ เชือกมันไม่ได้แน่นใช่ไหมมันแค่เหนียวเฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้แหละที่แบบว่าใช้ผิดความหมายนะคะ ก็วงไว้ ต่อไปนะคะ ข้อที่สองเขาบอกว่านักวิ่งสมัครเล่นลดฝีเท้าลงทั้งๆที่ใกล้เส้นชัยเพราะรู้สึกเจ็บข้อเท้า อันนี้เขาขีดเส้นใต้คำว่าลดฝีเท้า ลดฝีเท้าก็คือการแบบว่าค่อยๆแบบว่าผ่อนกำลังในการวิ่งใช่ไหมคะ จากวิ่งเร็วๆก็ค่อยๆแบบช้าๆลง เพราะอะไร เพราะเขารู้สึกเจ็บข้อเท้า อันนี้ใช้คำได้ถูกความหมายไหมคะสำหรับการแบบว่าค่อยๆวิ่งช้าลงลดฝีเท้าลง ใช้ได้ถูกแล้วใช่ไหมคะ แบบว่าถ้าไม่ใช้ลดฝีเท้าจะใช้อะไรใช่ไหม อ่ะ ต่อไปนะคะ ข้อที่สามเขาบอกว่าคุณพ่อชอบออกกำลังกายเสมอ แต่ช่วงนี้ว่างเว้นไปเพราะสุขภาพไม่ดี ใช้ อันนี้เขาขีดเส้นใต้ว่างเว้นนะคะว่าใช้ถูกความหมายไหมกับการแบบว่าหยุดออกกำลังกายไปทั้งนั้นที่ชอบออกกำลังกายมาก เพราะว่าสุขภาพเนี่ยไม่ดีเลย ว่างเว้นก็ถูกใช่ไหมคะ ก็แบบเออเริ่มห่างจากการออกกำลังกายไปบ้าง เว้นเว้นการออกกำลังกายไปนิดนึง เพราะว่าสุขภาพไม่ค่อยดีประมาณนี้นะคะ ต่อมา อันที่สี่ คนร้ายปล้นร้านทองแล้วหนีไปอย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ได้ทิ้งร่องรอยไว้เลย คนร้ายปล้นร้านทองแล้วหนีไปอย่างรวดเร็วไม่ทิ้งร่องรอยเขาขีดเส้นใต้คำว่าร่องรอยใช่ไหมคะ ก็คือแบบว่าใช้ถูกความหมายไหมสำหรับการที่แบบสิ่งสิ่งหนึ่งที่คนร้ายจะทิ้งไว้นะคะ เขาเรียกว่าเป็นร่องรอยใช่ไหมส่วนมากที่เราได้ยิน เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นอันนี้ใช้ถูกแล้วนะคะ ก็ตัดทิ้ง ต่อมาอันที่ห้า เขาใจเร็วตัดสินใจซื้อรถใหม่โดยไม่สอบถามราคาจากหลายๆบริษัทเสียก่อน เขาขีดเส้นใต้คำว่าใจเร็วก็คือลักษณะของการแบบตัดสินใจอย่างรวดเร็วใช่ไหมคะใจเร็วแบบเออไป บอกเพื่อนชวนว่าไปไหมไปแบบนี้นะคะ เพื่อนบอกไม่ไปนะเออก็ไม่ไปอย่างนี้นะคะ ตัดสินใจเร็วมากๆเลยถามคำตอบคำไปเลยนะคะ อันนี้ใช้ได้ถูกความหมายไหมที่เขาบอกว่าตัดสินใจซื้อรถใหม่โดยที่ไม่สอบถามจากหลายๆบริษัทเสียก่อนถูกนะคะเพราะใจเร็วก็คือแบบไม่สอบถามไงเจอนี้ก็เอานี้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะคำที่ขีดเส้นใต้ในข้อไหนคะที่เขาใช้ผิดความหมาย ในข้อที่หนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นคำว่าเหนียวแน่นนั่นเอง